ตอนนี้สามารถลงมือทำได้เลยไหมคะ
ตอนนี้ก็คือลงมือทำได้เลยนะครับก็คือสร้างตัวชิ้นงานนะครับ
นะคะคือที่ย้ำว่าอยากให้ออกแบบก่อนหรือว่าให้สร้างให้วาดแบบร่างก่อนเนี่ยนะคะเพราะว่าอยากให้แต่ละกลุ่มเนี่ยได้ลองคิดแล้วก็หา ข้อมูลกันก่อนนะคะว่าเราจะสร้างด้วยวัสดุแต่ละชนิดชนิดนั้นชนิดนี้เพราะอะไรนะคะแล้วก็หลังจากนั้นจึง
อืม อืม
ทำแก้วเก็บความร้อนขึ้นมาเป็นแก้วจริงๆนะคะตามแบบร่างที่ได้ผ่านการคิดไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม แบบร่างควรจะร่างก่อนไม่ใช่สร้างก่อนแล้วค่อยมาร่าง
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยใช่แล้ว <laughs> เห็นด้วยกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเราขอให้คุณครูทำตามแบบนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเด็กๆเขาก็จะต้องทำแบบนี้เหมือนกันคุณครูจะได้เห็นความสำคัญจริงๆว่าแบบร่างสำคัญแบบไหนและทำให้คุณครูได้เรียนรู้เกี่ยวกับพอนำเสนอผลงานจริงๆเนี่ยมันจะได้เห็นความเข้าใจของเด็กๆอีกด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าลืมลงมือทำชิ้นงาน กลับเข้ามาแล้วนะคะไม่น่าเชื่อว่าระยะเวลาไม่นานเนี่ยเราได้ทั้งผลงานแล้วก็มีทั้งแบบร่างส่งกันเข้ามาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปดูผลงานแรกกันเลยค่ะ อันนี้ก็จากคุณครูธิรพันธ์นะคะสพท036คลองขวางตราดค่ะก็ลักษณะผลงานจริงนะคะแล้วก็ แก้วเก็บความร้อนที่อยู่ในแบบร่างเนี่ยเขาก็บอกว่าใช้กระดาษฟอยล์หุ้มแก้วเปะหุ้มแก้วใน เพื่อรักษาอุณหภูมิไม่ให้พาความร้อนและนำความร้อนให้อุณหภูมิคงที่หรือควบคุมอุณหภูมิ
ก็ถ้าดูจากภาพร่างก็คือเหมือนจะมีแก้ว2ชั้นนะครับแก้วข้างในกับแก้วข้างนอก
คือถ้าด้านในเป็นแก้วพลาสติกที่เราบอกนะคะแล้วก็จะมีสุญญากาศค่ะผนังชั้นในตามด้วยสุญญากาศแล้วก็ผนังชั้นนอกแล้วก็จะมีแผ่นเหล็กไร้สนิมอยู่นอกสุดด้วย
ครับผม ก็คือมีฝาปิดด้วยนะครับใช้ฟอยล์นะครับเป็นตัวหุ้มก็รูปผลงานกับตัวภาพร่างเนี่ยก็โหเรียกว่าเป๊ะเลย
ใช่ใช่ ค่ะ นะมาดูคำตอบที่2นะคะจากคุณครูฟเกตมินน็อตค่ะสพปปข1สพท218ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
แก้วอันนี้จะเห็นว่ามีแก้วพลาสติกใสใช่ไหมคะแล้วก็ คุณครูใช้อลูมิเนียมฟอยล์
ใช่
แล้วก็มีแก้วพลาสติกใสอีกใบหนึ่งอีกด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีแก้วกระดาษแล้วก็
แก้วกระดาษ แก้วกระดาษ
แก้วกระดาษอีกทีหนึ่งอีกนะคะ
อืม
ค่อนข้างจะเยอะมากแต่อันนี้เดี๋ยวต้องมาลองดูด้วยเพราะอย่างที่อาจารย์โอมบอกว่าอาจารย์โอมมาเปลี่ยนเงื่อนไขนิดนึงด้วยเพราะว่าต้องเปลี่ยนจากการไปตากแดด20นาทีเนี่ยกลายมาเป็นว่าเราจะไปแช่ในถังที่มีน้ำ2เซนติเมตรแทน
หลายชั้นมาก
ครับผม
ใช่ค่ะ
มาดูอีกหนึ่งคำตอบค่ะ คุณครูจุธามาศค่ะอันนี้อุ้ยมีดินน้ำมันด้วย
อันนี้ใช้ดินน้ำมันนะครับซึ่งก็ตรงกับที่ระบุอยู่ในตัว แบบร่างเลยนะครับ
คือจะเป็นแก้วพลาสติกด้านในนะคะแล้วก็จะเป็นฟอยล์ค่ะแล้วก็ดินน้ำมันแล้วก็เป็นแก้วกระดาษด้านนอกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็โปะทับอีกครั้งหนึ่งด้วยดินน้ำมัน
ครับผม ซึ่งมีอีกไหมครับ โอเค
ประมาณนี้เท่านี้ค่ะมีอยู่3ภาพด้วยกันมาเป็นตัวอย่างเป็นยังไงหลังจากเห็นผลงานของคุณครูทั้งหมดแล้วมีอะไรอยากจะให้ท่านอื่นเพิ่มเติมไหมเพราะว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายๆท่านนะยังอยู่ในขั้นดำเนินงาน
สิ่งที่อยากให้คุณครูเพิ่มเติมนิดนึงก็คืออย่างแบบร่างที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ยังเห็นว่ายังมีขาดรายละเอียดหลายประเด็นอยู่อย่างเช่นขนาดนะคะแต่ว่าชนิดของวัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ระบุมาแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าในแบบร่างให้มีรายละเอียดให้ครบแต่ว่าต้องชื่นชมว่าระหว่างแบบร่างกับสิ่งที่คุณครูสร้างขึ้นมาจริงๆเป็นแก้วเก็บความร้อนเนี่ยก็คือสอดคล้องกันตามที่เราคุยกันไว้นะคะทีนี้อีกอย่างที่อยากให้ระวังหรือว่าลองทบทวนกันก่อนก็คือว่าเราเลือกใช้วัสดุแต่ละชนิดนะคะเพราะว่าเหตุผลอะไรเพราะเท่าที่ดูเนี่ยบางกลุ่มอาจจะพยายามเลือกใช้แบบเหมือนวัสดุหลายๆชนิดมาแบบ
ค่ะ
คือมีอะไรบ้างก็ใช้หมด
ประกอบกันใช่ไหมคะ
คือมีทุกอย่างก็สอนเข้าไปเลยอย่าง
เลย
เออ
เงี้ยได้ผลงานมาแล้วคือปิดจบครบกลับบ้านเลยไหมคะ
ยัง
ยังค่ะ
อ๋อยัง
เราต้องมาดูสิว่าแก้วที่เราทำเนี่ยเป็นไงครับ ตอบปัญหาของเราได้หรือเปล่าที่บอกว่าต้องการให้เก็บน้ำให้ได้อุณหภูมิเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้น้อยที่สุด
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องมาทดสอบกันครับขั้นนี้
ทีนี้นะคะเราทั้งออกแบบก็แล้วใช่ไหมคะสร้างแก้วเก็บความร้อนก็แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วที่เราสร้างนะคะมีประสิทธิภาพยังไงเดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของแก้วกันนะคะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์แต่ละท่านนะคะลองดูไปพร้อมๆกันในการทดสอบประสิทธิภาพของแก้วในข้อ6นะคะจะอยู่ในวิธีทำกิจกรรมข้อที่6นะคะแต่ว่าเราจะมีปรับวิธีนิดนึงก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะทดสอบชิ้นงานกันโดยใช้ระยะเวลาเนี่ยที่ระบุไว้ในเอกสารเนี่ยคือ
ค่ะ
20 นาทีแต่เนื่องจากว่าวันนี้ที่เราอบรมกันเพื่อเป็นการลดระยะเวลาสักนิดนึงนะคะแล้วก็จะใช้เวลาในการทดสอบเนี่ยเพียง
ค่ะ
15 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นในตารางบันทึกผลในหน้า 57 ข้อ 3 นะคะด้านบนสุดของหน้าเลยนะคะเราก็จะบันทึกที่
ค่ะ
ทุก 5 นาทีนะคะก็คือตั้งแต่ที่เวลาเริ่มต้นก็คือที่ 0 นาทีจนถึง
ก็คือ 0 5แล้วก็15
ใช่ค่ะจนถึงแค่ 15 นาทีนะคะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้คุณครูไปทางทำด้วยก็คือให้เตรียมแก้วนะคะเป็นแก้วควบคุมนะคะแก้วเปล่าๆเนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำนะคะเดี๋ยวอาจารย์โอมจะเซตอุปกรณ์อีกทีว่าเราจะ set up อะไรยังไงเพื่อทดสอบกันบ้างนะคะโดยที่แก้วเปล่าๆแล้วเดี๋ยวใส่น้ำเพื่อ set up ไว้เนี่ยคุณลิตาคิดว่าเราทำไว้เพื่ออะไรคะ
แก้วเปล่าๆก็จะได้ดูว่าสิ่งที่เราทำมาตอบโจทย์หรือเปล่าถูกไหมคะ
นอกจากจะทำเพื่อดูว่าสิ่งที่เราทำตอบโจทย์หรือเปล่าใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะเอาไว้เปรียบเทียบกับแก้วเก็บความร้อนที่เราออกแบบค่ะ
อืม อ๋อมาเปรียบเทียบดูเลยว่าแก้วของเราอ่ะจะสามารถเก็บความร้อนได้ดีกว่าในอุณหภูมิปกติจริงหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะดูว่าที่แก้วเก็บความร้อนที่เราทำเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเลยจนถึง
อืม
ครบ15นาทีเนี่ย
อืม
อุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้นไปกี่องศาใช่ไหมคะเทียบกับตัวแก้วที่เราเป็นแก้วควบคุมที่ไม่ได้เป็นแก้วเก็บความร้อนที่เราสร้างไว้
อืม อืมอืมอืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนการ set up แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่พูดถึงขั้นตอนนั้นถูกไหมคะ
เดี๋ยวอาจารย์โอมจะ
จะพูดถึงเลยไหม
ให้ดูเลยครับ
สาธิตเลย
อาจารย์โอมจะ
มี
ไหมคะ
ดูเลยนะ
อุปกรณ์โชว์ให้ดูด้วย
โอเคถ้าอย่างนั้นตามอาจารย์ <laughs> โอ้โห แต่กล้องวิ่งกันเข้ากล้องไม่ทันเลยจ้ะ มาตามอาจารย์โอมนะจ๊ะ คือทุกคนบอกว่าทำไมจะต้องบรรยายทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องนี้มันเป็นความสุขของพิธีกร เดี๋ยวเราจะ set up แก้วเนี้ยขึ้นหนึ่งแก้วซึ่งทุกศูนย์จะต้องทำเหมือนกันถูกไหมคะเป็นยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับผม อย่างที่อาจารย์ใหม่บอกนะครับว่าเราจะมีแก้วที่เอาไว้เป็นตัวควบคุมนะครับก็คือเป็นแก้วเปล่า
ค่ะ
ล้นๆโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
เป็นแก้วตัวพลาสติกที่เราเอาไว้ใช้ทำแก้วเก็บความร้อนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ส่วนข้างนอกนะครับก็คือจะเป็นภาชนะบรรจุน้ำก็คือเอาภาชนะจากกิจกรรมของอาจารย์เบิร์ตเมื่อกี้นี่แหละมาใช้เลย
อืม
นะครับก็คือให้เปลี่ยนจากการเอาไปไว้กลางแจ้งเนี่ยก็คือใส่ในภาชนะอันนี้แทนนะครับโดยให้ใช้น้ำเนี่ยสูงขึ้นมา2เซนติเมตร
อืม
คราวนี้น้ำที่ใส่นะครับในกระบะนี้ก็คือเป็นน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดานี่เอง
ค่ะ
ครับผม ส่วนน้ำในแก้วนะครับน้ำที่อยู่ในแก้วอันนี้ ก็อย่าลืมนะครับใส่เทอร์โมมิเตอร์ไปด้วยเพื่อเราจะวัดอุณหภูมิเทียบกัน
อืม แล้วการใส่เทอร์โมมิเตอร์ที่ถูกต้องควรจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็คือตัวที่วัดอุณหภูมิครับจะอยู่ที่กระเปาะถูกไหมครับสีแดงๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กระเปาะเนี้ยอยู่ตรงกลางของตัวน้ำที่เราใส่ในแก้วพอดีครับ
ค่ะ
แล้วก็ นิดนึงนะครับ น้ำที่ใส่ในแก้วเนี่ย ต้องปริมาตรเท่ากันกับที่
อืม ที่ใส่ใน
ใส่ในแก้วเก็บความร้อนปริมาณจริง
ปริมาณจริงในแก้วเก็บความร้อน
ซึ่งใส่เท่าไหร่ครับ
ใส่150ลูกบาศก์เซนติเมตรสุดยอด
150 ลูกบาศก์เซนติเมตรใส่เท่ากันเลยนะครับแล้วก็ ขอให้เป็นน้ำเย็นนะครับ
อืม
น้ำที่เย็นจัดๆเลย
อือหือ
เพื่อที่เวลาทำเนี่ยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้เยอะ
อืม
แล้วก็อีกนิดนึงก็คือ ใน1สูตรเนี่ยครับอาจจะทำเซตเนี้ยไว้เซตเดียว
เซตเดียวเพื่อที่จะเปรียบเทียบกับของคุณครูในแต่ละกลุ่ม
ที่เปรียบเทียบกับของ แต่ละกลุ่มเนี่ยก็เอาเนี่ยที่ว่างมันเหลือนะครับก็เอาแต่ละกลุ่มก็มาใส่เลย
มาวาง
มาวางเลยเอาเทอร์โมมิเตอร์เสียบนะครับกลุ่มไหนที่ปิดฝาก็อย่าลืมเจาะรูนะครับแล้วก็
เพื่อที่จะเสียบเทอร์โมมิเตอร์ด้วย
ได้เสียบเทอร์โมมิเตอร์ครับผม
ได้ค่ะ
เท่านี้ครับ
โอ้โหขอบพระคุณมากเลยเหมือนส่งออกไปแบบว่าภาพข่าวมันๆแล้วก็กลับมาถึงตรงกลาง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะอย่างที่เราบอกไว้เราบอกวิธีการในการ set up คือมันเป็นเหมือนการอ่านค่ามาตรฐานเพื่อที่จะเปรียบเทียบกับแก้วของคุณครูในแต่ละกลุ่มก็ขอให้ทำตามนี้นะคะถ้าใครมีปัญหาสงสัยยังไงก็สอบถามได้ใน Facebook อีกด้วยแต่สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณครูได้ลงมือถึงขั้นการทดลองประสิทธิภาพแก้วของคุณครูแล้วต้องส่งอะไรกลับมาให้เราบ้างคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่านอกจากจะบันทึกอุณหภูมินะคะทุกๆ5นาทีของแก้วเก็บความร้อนแล้วเนี่ยนะคะก็ให้บันทึกอุณหภูมิของแก้วควบคุมเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์โอมบอกด้วยโดยอาจจะบันทึกไว้ในตาราง
ค่ะ
ข้างๆตารางตรงข้อ3เนี่ยแหละนะคะเพื่อที่จะได้ทราบว่าสุดท้ายแล้วตัวแก้วควบคุมเนี้ยอุณหภูมิเพิ่มไปเป็นเท่าไหร่ยังไงบ้างเมื่อเทียบกับแก้วเก็บความร้อน
ก็คือให้นะครับทำใน หน้า 57 นะครับก็คือต้องมีตั้งแต่ข้อ 3 4 5 ก็คือข้อ3เนี่ยก็คือเป็นการกรอกข้อมูลนะครับข้อมูลที่เราวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
ข้อ 4 ก็คือระบุปัญหาที่เราพบในการทำกิจกรรมในการทดสอบของเรานะครับ
อืม อืม
แล้วก็ข้อ5เนี่ยครับให้อธิบายหลักการทำงานของแก้วเก็บความร้อนนะครับโดยใช้ความรู้เรื่องการถ่ายโอนความร้อนที่เราเพิ่งเรียนกันมานะครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในหน้า 57 คุณครูก็เขียนตอบให้ครบทุกข้อตั้งแต่ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าหลังจากที่เราได้บอกไปคำตอบของคุณครู 3 ข้อจะเป็นยังไงเชิญค่ะ คุณครูทีพีประภาพรมหาสารคามนะคะ ยัง 20 นาที
ยัง20นาทีก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงใช้น้ำในกระบะแบบที่อาจารย์โอมทำให้ดูหรือว่าอันนี้ไปตากแดดมาด้วยคะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นน้ำร้อนค่ะเพราะว่าจากเวลาเริ่มต้นน่ะมันก็เริ่มที่
เริ่มต้นเป็นน้ำร้อน
71 แล้วอะอาจารย์ใหม่
แสดงว่าใช้กลุ่มนี้ใช้
น้ำร้อนในการใส่ลงไป
น้ำร้อน
นะคะแล้วก็แก้วกระดาษเขาบอกว่าปัญหาที่พบก็คือแก้วกระดาษด้านนอกถ้าวางไว้เป็นเวลานานจะทำให้น้ำซึมผ่านเข้ามาได้การอธิบายหลักการทำงานของแก้วเก็บความร้อนนะคะเขาบอกว่า1เนี่ยแก้วด้านในสุดเป็นแก้วพลาสติกแข็งสามารถทนต่อน้ำร้อนจัดและมีความแข็งแรง2ก็คือกระดาษช่วยเก็บความร้อนเป็นฉนวนความร้อนและซับไอน้ำได้3กระดาษฟอยล์ช่วย ป้องกันความเย็นจากภายนอกค่ะและ 4แก้วด้านนอกสุดเป็นแก้วกระดาษเป็นฉนวนความร้อนอีกชั้นหนึ่งภายในระหว่าง
อืม
แก้วด้านนอกและด้านในสุดพยายามไม่ให้มีอากาศโดยปิดช่องว่างด้วยดินน้ำมัน
โอเคครับก็คือตอบมาครบ3ข้อเลยนะครับ
ทีนี้ ค่ะ กลุ่มนี้ก็คือเริ่มจากน้ำร้อนอุณหภูมิ
ค่ะ
71 ใช่ไหมคะ อุณหภูมิ 71 องศาเซลเซียสนะคะ จนแต่กลุ่มนี้เขาทำจนถึงนาทีที่
20 เลย
20 เลย
20 เลยนะคะ คุณลิตาลบเลขให้ใหม่หน่อยสิคะ
ลบจากไหนไปไหนคะ
จากนาทีเวลาเริ่มต้นจนถึงนาทีที่ 20 ค่ะ คุณลิตา
นั่นอ๋อ71ลบ56ใช่ไหมคะ15ค่ะ
15
โอ้ยถ้าลบผิดนี่ก็คือกลับบ้านไม่ถูก
คราวนี้นิดนึงก็คือเรารู้แล้วว่าแก้วเก็บความร้อนของคุณครูเนี่ยสามารถรักษาอุณหภูมิไว้ได้ 15 องศานะครับในเวลา 20 นาทีแต่คราวนี้ก็อยากให้คุณครูเนี่ยลองไปดูอีกนิดนึงครับเทียบกับแก้วอ้างอิงที่เราได้ทำไว้นะครับ
ค่ะ แก้วอ้างอิงที่เราบอกว่าจริงๆแต่ละศูนย์มีแค่1จุดก็พอ
เราอยากให้คุณครูเนี่ยลองไปเปรียบเทียบดูนะครับว่าแก้วของเราเนี่ยมันเก็บความร้อนเป็นยังไงเทียบกับ แก้วอ้างอิงนะครับดูอุณหภูมิที่มันต่างกัน
จริงๆอาจจะอยากได้ผลของแก้วอ้างอิงนิดนึงข้างๆใช่
ถ้าอย่างนั้นอาจจะเพิ่มตารางออกมาอีก1ช่อง
ครับผม
ค่ะคุณครูสามารถบันทึกข้างๆตารางในข้อ 3 นี้ได้เลยเพื่อเทียบกันว่าแก้วอ้างอิงเนี่ยมีอุณหภูมิถ้าเป็นในกรณีนี้ก็คืออุณหภูมิของน้ำเนี่ยลดลงไปกี่องศาเซลเซียสจะได้มาเทียบกับตัวที่เป็นแก้วเก็บความร้อนได้ค่ะ
อันนี้สำหรับคำตอบแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบต่อไปเลย มาจากคุณครูชื่ออะไรดีคะ
คุณครูทุน
Good Tunes
<laughs> อ่านเหมือนกันจากสพม276นะคะกนสูศึกษาลายสุพรรณบุรีค่ะ ก็มีควบคุมมาให้ด้วยอีกหนึ่งตารางนะคะทางด้านข้างเลยแล้วก็จากที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นน้ำในอุณหภูมิห้อง
อืม
ไหมเพราะว่าเริ่ม
ครับผม
ใช่
ที่ 24.5
น่าจะอย่างนั้น
น้ำเย็นนิดๆ
ก็คือเป็นน้ำค่อนข้างเย็นครับเทียบกับอุณหภูมิห้องนะครับ
ปัญหาที่พบก็คืออากาศภายนอกค่อนข้างจะร้อนจัดค่ะแล้วก็มีการอธิบายหลักการเขาบอกว่าแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์นะคะเป็นตัวป้องกันหรือว่าเป็นฉนวนไม่ให้มีการถ่ายโอนความร้อนจากภายในและภายนอกค่ะ
โอเคครับอันนี้ถ้าดูจากผลเนี่ยก็คือเริ่มด้วยน้ำเย็นใช่ไหมครับถ้าดูแก้วเก็บความร้อนของคุณครูเนี่ยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นประมาณ 3.5 องศาในขณะที่แก้วควบคุมเนี่ยเริ่มต้นอุณหภูมิเท่ากันนะครับแต่อุณหภูมิเพิ่มมาถึงกี่องศาครับ
3.5 ค่ะ 11.5 ค่ะ
เป๊ะมาก
คุณพระตอนนี้ฉันไม่ต้องทำอะไรเลยฉันไม่ได้ฟังอะไรด้วยฉันลบเลขอยู่อย่างเดียว
ลบเลขรอเลยคุณลิตา
ก็แสดงว่าประสิทธิภาพเป็นไงครับ
ประสิทธิภาพถือว่าใช้ได้ค่ะถือว่าทำได้ดีเลย
ใช้ได้เลยก็ครับ แล้วก็ปัญหาที่พบอันนี้ผมว่ามันอาจจะ
ค่ะ
ไม่เชิงเป็นปัญหานะก็คืออากาศภายนอกค่อนข้างร้อนจัดนะครับ
เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ออกไปตากแดดอยู่ดีไหม
อืม ยังงงว่าทำไมถึงบอกว่าอากาศภายนอกค่อนข้าง
ก็น่าจะดีด้วยซ้ำในการทดสอบ
ร้อนจัด
แต่ลิตาว่าคุณครูอาจจะคิดว่าคือด้วยความที่เขาเอาน้ำเย็นมาประมาณหนึ่งเขาก็เลยรู้สึกว่าอุณหภูมิของเขาว่าจริงๆอะถ้าอากาศข้างนอกไม่ร้อนอะก็อาจจะเปลี่ยนน้อยกว่านี้อีกนะหมายถึงว่าในแก้วอะไร
อืม ประสิทธิภาพของแก้วน่าจะดีกว่านี้
ประสิทธิภาพของแก้วก็จะดีกว่านี้แต่ด้วยความที่อากาศด้านนอกค่อนข้างจะร้อนก็เลยจะเห็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันเยอะพอสมควร
อืม อืม
ครับผม
มาถึงคำตอบอีกหนึ่งคำตอบค่ะ คุณครูจิ๊บจอยนะคะสพท212โรงเรียนวัดนางสาวนั่นเองค่ะ
ครับกลุ่มนี้นะครับโอ้โหใช้น้ำเย็นจัดมาก 6 องศา
นี่เย็นจัดเลยใช่เย็นจัด
6 องศา
แล้วดูผลของคุณครูนะครับก็คือผ่านไป20นาทีขึ้นมา
2 องศาเอง
2 องศาเองนะครับก็คือประสิทธิภาพดีมาก
ค่ะ
แต่ว่าก็มีปัญหาที่พบอยู่นะคะนั่นก็คือฝาปิดไม่สนิททำให้อากาศสามารถไหลผ่านได้
อันนี้แหละก็คือเป็นปัญหาที่ว่าแก้วของคุณครูเนี่ย ตัวแก้วยังไม่เหมือนจะยังไม่สมบูรณ์ก็คือฝาปิดไม่สนิทนะครับทำให้
ใช่ค่ะส่วน
โอเค
การอธิบายหลักการทำงานนะคะเขาบอกว่าฟอยล์หุ้มด้านนอกเพราะ
ถ่ายโอน
ถ่ายโอนความร้อนได้ดีแล้วก็พลาสติกเนี่ยกันกระแทกเนี่ยนะคะเป็นฉนวนความร้อน ใช้หุ้ม
ใช้หุ้มชั้นกลางค่ะ
ส่วนกลางของแก้วเพื่อให้เกิดการถ่ายโอนความร้อนที่น้อยที่สุดค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเรายังไม่เห็นตัวแก้วด้วยแล้วก็ตัวอุณหภูมิควบคุมของคุณครูด้วยนะคะ
ควบคุม ค่ะ ถ้าเห็นตัวอุณหภูมิของแก้วควบคุมเนี่ยก็จะชัดเจนขึ้นว่าแก้วของกลุ่มนี้ทำได้มี
อืม
ประสิทธิภาพจริงๆเพราะว่ามีตัวเทียบว่า
อืม อืม
ถ้าเป็นแบบไม่ใช่แก้วเก็บความร้อนเป็นแก้วเฉยๆอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมากี่องศาเซลเซียสนะคะ
อืม อืมแล้วแบบนี้เนี่ยอยากจะรู้เพราะว่าจากที่เราเห็นการทดลองของคุณครูมา3กลุ่ม ลักษณะของการใช้น้ำแตกต่างกันมากเลยมีตั้งแต่น้ำร้อน น้ำอุณหภูมิห้องน้ำเย็น ในการทดลองจริงมันควรจะเป็นแบบไหนหรือว่าใช้น้ำอุณหภูมิไหนก็ได้ค่ะ
คราวนี้ก็ มีประเด็นนะครับประเด็นตรงนี้ก็คือคุณครูใช้น้ำที่อุณหภูมิเริ่มต้นต่างกันถูกไหมครับแล้วก็
อืม ค่ะ
มีอีกคำหนึ่งก็คือเรื่องความร้อนของความเย็น
อือฮึ
ผมก็เลยเดี๋ยวจะขอพูดให้ดูตรงนี้เลยนะครับว่าให้เคลียร์ว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับมัน
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์โอม
แทนกันได้ไหมนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับมีแก้วใบหนึ่งนะครับสมมุติคุณครูนะครับสมมุติว่าใส่อันนี้ใส่น้ำร้อนนะครับถ้าผมเอาแก้วที่ใส่น้ำร้อนนะครับ ตั้งไว้โล่งๆแบบนี้
อือฮึ
ลิตาคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเวลาผ่านไป
น้ำก็จะอุณหภูมิลดลงค่ะ
แก้วน้ำร้อนในนี้ก็จะอุณหภูมิค่อยๆลดลงใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ พลังงานนะครับมันมีการถ่ายโอน
ค่ะ
จากบริเวณที่อุณหภูมิ
สูง
สูงไปบริเวณที่อุณหภูมิต่ำ
อุณหภูมิต่ำ
พลังงานที่ถ่ายโอนเนี่ยครับเราเรียกมันว่าความร้อนนะครับภาษาอังกฤษก็คือ heat นะครับ ซึ่งอันนี้คือตัวอย่างของ น้ำร้อนที่อยู่ในแก้วก็คืออุณหภูมิจะลดลง
ค่ะ อืม
เนื่องจากพลังงานถ่ายโอนจากแก้วออกสู่ภายนอก
ภายนอกค่ะ
คราวนี้เปลี่ยนมั่งกลับกันนะครับเป็นแก้วนี้ใส่น้ำเย็นเย็นจัดๆเลย
อืม อืม
ตั้งทิ้งไว้เหมือนกันคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
น้ำของเขาก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นค่ะ
น้ำเขามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนื่องมาจาก
อืมอืม
มีพลังงานนะครับจากบริเวณรอบๆเนี่ยถ่ายโอนนะครับจากข้างนอกที่มีอุณหภูมิสูงกว่าเข้าไปในแก้วที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า
อืม อืม
พลังงานที่ถ่ายโอน อันนี้ก็เรียกว่าความร้อนเช่นเดียวกัน
ยังไงคะ
ก็คือ heat เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่า heat เนี่ยหรือความร้อนเนี่ยมันหมายถึงพลังงานที่ถ่ายโอนจากบริเวณที่อุณหภูมิ
สูงกว่าไปต่ำกว่า
สูงไปต่ำ นะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่เป็น แก้วน้ำร้อนนะครับก็คือความร้อนจะถ่ายโอนจากแก้วออกสู่ข้างนอก
อืม อืม
ในขณะที่
ถ้าเป็นน้ำเย็น
น้ำเป็นน้ำเย็นความร้อนจะถ่ายโอนจากข้างนอก
เข้าไปสู่ในแก้วอ๋อ
ไปสู่น้ำเย็น ซึ่งเราจะใช้คำเดียวกันคือความร้อนแต่ว่าทิศทางในการถ่ายโอนเนี่ยมันจะต่างกัน
อืม อืม
ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีคำเดียวนะครับส่วนคำว่าความเย็นเนี่ยจะไม่มี
อืม อืม
เราจะไม่บอกว่าแก้วน้ำที่เย็นเนี่ยความเย็นมันออกไป
อืม
เราจะพูดว่าความร้อนมันเข้ามาแทน
อืม
นะครับ
อ่ะแล้วแบบนี้พอได้ concept แบบนี้เนี่ย จากการทดลองที่เราทำกันไปท้ายที่สุดในห้องเรียนจริงเนี่ยเราสามารถใส่น้ำอุณหภูมิไหนก็ได้หรือว่าเราควรจะใส่น้ำร้อนลงไปข้างใน
เพราะฉะนั้น concept ของแก้วเก็บความร้อนนะครับก็คือเป็นแก้วที่ป้องกัน ไม่ให้มีการถ่ายโอนความร้อนนะครับระหว่างแก้วกับภายนอกฉะนั้นถ้าใส่น้ำเย็นมันก็ควรจะเย็นต่อไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
ค่ะ อืม อือ
หรือถ้าใส่น้ำร้อนมันก็ควรจะร้อนต่อไปเรื่อยๆถึงจะเรียกว่าเป็นแก้วเก็บความร้อน
ก็คือป้องกันการถ่ายโอนพลังงาน
ป้องกันการถ่ายโอนนะครับ
แล้วนอกจากเราเห็นผลงานไป บางส่วนแล้วก็เห็นการทดสอบแก้วน้ำของครูไปแล้วด้วยหลังจากนี้ยังมีขั้นตอนอื่นๆที่เราจะต้องทำอีกไหมคะอาจารย์ใหม่
ก็หลังจากที่เราทดสอบแก้วกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยหลายๆกลุ่มเมื่อกี้จะเห็นว่ามีการระบุปัญหาเข้ามา
อืม
เช่นว่าบอกว่าเนื่องจากต้องไปทดสอบโดยการแช่ตัวแก้วเนี่ยไว้ในน้ำใช่ไหมคะ
อืม อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางกลุ่มอาจจะยังเหมือนสมมติใช้วัสดุที่มันไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ตอบโจทย์วิธีทดสอบตรงนี้
ม
คุณครูก็ยังสามารถที่จะปรับปรุงแบบร่าง เพื่อที่จะสามารถ ตอบโจทย์ในสถานการณ์นี้ได้ แต่ทีนี้ต้องขอแจ้งคุณครูก่อนว่าเวลาที่เอากิจกรรมนี้ไปใช้ในห้องเรียนจริงนะคะคุณครูสามารถที่จะใช้วิธีการทดสอบแบบในเอกสารได้เลยนะคะเพราะว่าคือวันนี้ที่ปรับมาให้ใช้เป็นกระบะแล้วก็เติมน้ำลงไปเนี่ยเนื่องจากว่าเราอยากจะเห็นภาพบรรยากาศการทำกิจกรรมของคุณครู
อืม ค่ะ อืม อืม
นะคะทางสโกเปียได้ก็เลยต้องปรับวิธีทดสอบแก้วเก็บความร้อนกันนิดนึงนะคะแต่ว่าในการทำกิจกรรมจริงก็ยังสามารถที่จะใช้
ค่ะ
เอาไว้ในการแจ้งได้เลยนะครับ
วิธี การ ใช่